สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันนะครับว่ายำเมนูอะไรนะครับไปกันเลยจ้า สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่ หมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
หมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนนะครับ ตอนนี้ทางร้านเปลี่ยนวันหยุดเป็นวันจันทร์แล้วนะครับ ถ้าใครจะมาก็ มาได้ทุกวันนะครับเว้นวันจันทร์วันเดียวนะครับที่หยุดนะครับ ถ้าใครจะสั่งหิ้วยำนะครับสามารถไปทักได้ในเพจเลยนะครับชื่อเพจว่าเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ
ต้องบอกว่าใครจะให้จัดส่งยำ จะสั่งยำส่งต่างจังหวัด ไม่ได้หิ้ว ของเราไม่มีหิ้ว
เราไม่มีบริการหิ้วเนาะ
คนชื่อแนน อยู่ข้างล่าง ทำไมอะเขาเขาชื่ออะไร สั่งไว้ในนี้แล้วใช่ไหมหรือโทรมาจ้ะ ไข่แซลมอนไข่ปลา
ต่อด้วยแซลมอนนะครับ ผมก็วางฝาเลยนะ
เอาอะไรทับฝาไว้ก่อน จ้ะ อันนี้หมึกไข่ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยจ้า
จ้ะ หมึกไข่ไข่ปลา ไม่แยกลูก
เมนูต่อไปนะครับหมึกไข่ไข่ปลานะครับ หมึกไข่ไข่ปลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ชุดนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณลูกค้า ผมอาจจะไม่ได้บอกทุกเมนูนะครับคุณลูกค้าราคานะครับ สามารถไปดูได้ในเพจเลยนะครับมีราคาบอกนะครับแล้วก็ชื่อเมนูด้วยนะครับ สามารถสามารถไปดูได้ในเพจเลยครับผมทำไว้ให้ประมาณสี่สิบกว่าเมนูแล้วนะครับ อนาคตอาจจะเพิ่มมาอีกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมนูนะครับ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดประมาณสี่สิบหกเมนูได้นะครับประมาณนะ
อย่างนี้หมึกไข่ไข่ปลานะคะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
ปลาร้าป่ะไม่ขวดขวดปลาร้าเนาะ เผ็ดแล้วลูกเผ็ดแล้วลูก
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งเป็นเมนูอะไรครับ
ไข่แครงไข่เยี่ยวม้าไข่ปลารูเซียวนะคะข้าวโพดปลาร้าแซ่บๆ อืมทำไมฟิวอ่ะเพื่อนไม่ได้ปิดอ่ะ พูดไปปิดผ้าขาวบางข้างหน้าสิลูก
ปิดแล้วแม่แต่มัน พัดไปแล้วมั้ง เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะมีเมนูใหม่ๆเพิ่มมาให้อีกสองเมนูนะครับแต่ลุ้นกันนะครับว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ
ก็คือสองร้อยห้าสิบทั้งหมดอ่ะ ก็ก็คือ ไม่อ๋อเพิ่มแซลมอนอีกร้อยหนึ่งอ๋อเอาอีกเหรอ
บุกรับเลย
<laughs> ไม่พอเจ๊งงงงเอ๊ะสั่งเจ๊งง อืม ไข่ปลา
ไข่ปลาหอยแครงแล้วนะครับเดี๋ยวต่อด้วยแซลมอนนะครับ เมนูนี้มีไข่เยี่ยวม้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไข่เยี่ยวม้าเราก็สุกมาแล้วนะเราต้มมาแล้วใช่ไหมหนึ่ง
ใช่นึ่งนึ่งค่ะเรานึ่งเอา
นึ่งมาแล้วนะครับ แล้วถ้าไม่ต้มมันจะเป็นไงมันจะแย่ปะ
มันจะเย็ดเย็ด ไข่เยี่ยวม้าสดมาก
เรียบร้อยนะครับกับเมนูหอยแครง
แซลมอนไข่เยี่ยวม้าไข่ปลาค่ะ
จ้าเมนูต่อไปจ้า
เปิ้ลจดไงหกไข่
อีกสี่คิวค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเราให้เบอร์อีกรอบนะ
จ้า
ได้ค่ะ โลกไข่อะเนาะ
จ้า จดแล้วจ้ะ
อ๋อมีแล้วใช่ไหม
พี่ไปส่งบิลให้น้องหน่อยครับ หนูหนูเช็คบิลของพี่ได้แล้วลูก เนี่ยพี่สาวเนี่ย เช็คบิลของพี่สาวให้หน่อย
มีร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยไซส์ใหญ่สุด จ้ะ
บางคนมาถามเปิ้ลว่า รส original ของของเจ๊หนึ่งคือใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหม
รสดั้งเดิมของเราคือไม่ใส่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ชูรสด้วยค่ะ original ตรงนี้แหละ
ก้างเหรอ เรียบร้อยแล้วครับเจ๊หนึ่ง กับเมนู
แซลมอนหมึกไข่ไข่ปลาค่ะ
จ้าเมนูต่อไปจ้า
ก็ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุก ปลาร้าปลาร้า
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกนะครับเมนูต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเล็กใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกไข่ปูค่ะ
อ๋อไข่ปูด้วยนะครับจะเป็นชุดใหญ่นะครับ
จดด้านหน้าเลยค่ะ
อ๋อสั่งมาแล้ว
ชื่ออะไรคะ
อ่ารีนรถตู้ที่พรหมสัน
อ๋ออ้าวพี่หนึ่งลืมมองหน้าเลย
<laughs>
ต่อเนี่ยค่ะรอสักครู่นะคะ
มีทักข้อความมาว่าเอายำหกไข่ใต้น้ำมาเจ๊หนึ่ง มียำหกไข่ใต้น้ำด้วยเหรอ
เป็นไงครับ
ยำหกไข่ใต้น้ำ ลูกค้าว่า
เป็นไข่พญานาค
อ๋อชิโมจิโกะลงหรือเปล่า หกไข่ใต้ทะเลลึกอะไรนะ
อืม
สำหรับเพจนะครับถ้าตอบช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีแอดมินนะครับต้องรอเจ๊หนึ่งเก็บร้านนะครับเดี๋ยวจะไปตอบให้ทุกคนเลยนะครับ เจ๊หนึ่งจะเป็นคนตอบเองนะครับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ทุกข้อความเลยนะ ตอนนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยนะครับกับเมนู
จ้า ไข่เยี่ยวม้าไข่ปูกุ้งสุกค่ะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะจ๊ะ
อ่า
สด
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง ต่อไปเมนูอะไรครับ
กุ้งสดไข่แครงแป๊บนะ
เมนูต่อไปนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีส่งไปไปไปเพชรบุรีด้วย แต่เพิ่งยังไม่ได้ถามลูกค้าเลย
กุ้งสดหอยแครงใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
แต่ไม่รู้จะได้คุยกันใกล้กุ้งสดไข่แครง ยืนชุดนึงลูกเนี่ยกุ้งสดไข่แครงโทรยังลูก โทรเลยน่ะบุ๋มคุณบุ๋ม บูมป่ะบูมครับคุณบูม ปุ๊บ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับกุ้งสดหอยแครงนะครับชุดเล็กนะครับ
เขาไม่ได้เขียนคือไม่ได้ใส่ ใครไม่เขียนไม่ต้องใส่ ชื่อภูมิโอเคค่ะได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับกุ้งสดหอยแครงครับ
ค่ะ
หนึ่งรวมนี้
เมนูต่อไปนะครับจะเป็นยกร้านแยกน้ำนะครับพร้อมทาน ต้องจดหน้าร้านเลยนะจ๊ะ
พอเลยเดี๋ยวพี่หนึ่งทำให้เลยรอแป๊บหนึ่ง
ต่อด้วยไข่ปูนะครับ ของสดเราจะแยก ใส่น้ำยำไปใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะยกเว้นแซลมอนอย่างเดียวค่ะ ที่ใส่น้ำยำไปก็มีกุ้งสดแซลมอนเอ่อกุ้งสดไข่แครงกับปูม้าค่ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าที่ยังไม่จดนะครับ
คือยกร้านเดี๋ยวเหลือปูม้ากุ้งสดกับหอยแครงนะคะ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เหลือกี่อย่างอ่ะเจ๊หนึ่ง
เหลือสามอย่าง
ปูม้า กุ้งสดใช่ปะ แล้วก็
ปูม้ากุ้งสดหอยแครง
หอยแครง
อันนี้ตัวเล็กนะคะเราก็จะให้สองตัว
ตัวเล็กจะให้สองตัวนะครับถ้าตัวใหญ่ก็หนึ่งตัวนะเจ๊หนึ่งนะ
ถ้าตัวใหญ่เราก็จะหนึ่งตัวจ้ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับชุดแยกน้ำยกร้านเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ แล้วตอนนี้เราก็มีเพจแล้วนะครับฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ยกร้านนั้นยำก็จะเยอะนะครับ โอ้วัตถุดิบเยอะมากเลยนะครับสิบสองอย่างนะครับ
นั่นตาลค่ะคุณตาล
เรียบร้อยนะครับ
อืม เหม็นเหลากุ้งสดแซลมอน ไม่เอาผักเขียว
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า